สวัสดีครับ วันนี้พบกับมอเสยเช่นเคยสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ความแตกต่างของงานทัศนศิลป์ในแต่ละยุคสมัยของวัฒนธรรมไทยและสากล หัวข้อที่สำคัญในวันนี้ก็คือความแตกต่างของงานจิตรกรรมและประติมากรรมไทยในแต่ละยุคสมัย มาเริ่มกันเลยนะครับ ความแตกต่างของงานทัศนศิลป์ในแต่ละยุคสมัยของวัฒนธรรมไทย งานทัศนศิลป์ไทยในแต่ละยุคสมัยของวัฒนธรรมไทยล้วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเป็นหลัก ดังนั้นวัดวาอารามต่างๆจึงเป็นศูนย์รวมงานทัศนศิลป์ทุกแขนงที่มีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน ทั้งรูปแบบและความงามไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรม งานประติมากรรม หรืองานสถาปัตยกรรม ความแตกต่างของงานจิตรกรรมในแต่ละยุคสมัย โดยเหตุที่จิตรกรรมไทยนั้นผูกพันอยู่กับพระพุทธศาสนา การแสดงออกทางการสร้างสรรค์ของเหล่าช่างจึงมีความสัมพันธ์กับความศรัทธาความเชื่อตามหลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสาวก ตลอดจนเรื่องบาปบุญ นรก และสวรรค์ ความแตกต่างของงานจิตรกรรมในแต่ละยุคสมัย แบ่งได้ออกเป็นสี่ช่วงยุคสมัยที่สำคัญ ได้แก่ งานจิตรกรรมสมัยเชียงแสน งานจิตรกรรมสมัยสุโขทัย งานจิตรกรรมสมัยอยุธยา และงานจิตรกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ ดังนั้นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับงานจิตรกรรมสมัยเชียงแสนกันเลยนะครับ งานจิตรกรรมสมัยเชียงแสน จากภาพตัวอย่างเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง วิหารน้ำแต้ม วัดพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปาง จิตรกรรมสมัยเชียงแสนนั้นนั้นมีความคล้ายคลึงกับงานจิตรกรรมของประเทศเพื่อนบ้านของเราคือพม่านะครับ ภาพส่วนใหญ่เป็นภาพพุทธประวัติและตำนานต่างๆ มีทั้งที่เขียนตามผนัง และถ้าเขียนบนผืนผ้าก็จะเรียกว่าภาพพระบท แต่ก็ได้มีการลบเลือนเสียหายไปมากแล้ว ต่อมานะครับคืองานจิตรกรรมสมัยสุโขทัย จากภาพจิตรกรรมฝาผนัง วัดเจดีย์เจ็ดแถว อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย มีการค้นพบภาพจิตรกรรมฝาผนังเขียนด้วยสีฝุ่นผสมกาว โดยใช้สีเอกรงค์ที่มีแค่สีแดง สีดำ และสีขาวเป็นส่วนใหญ่ ภาพที่เขียนเป็นรูปพระพุทธรูป ประทับนั่งมีเหล่าเทวดา ฤาษี และกษัตริย์นั่งฟังธรรม โดยเขียนขนานกันเป็นชั้น มีเส้นขั้นกลางระหว่างชั้นให้เห็นภาพแยกเป็นสัดส่วน ผลงานชิ้นนี้ถือว่าเป็นงานจิตรกรรมฝาผนังของไทยในยุคแรกๆนะครับ ต่อมาเป็นงานจิตรกรรมสมัยอยุธยา ภาพตัวอย่างนี้คือภาพทวารบาล บนบานประตู พระอุโบสถ วัดใหญ่สุวรรณาราม จังหวัดเพชรบุรี นิยมใช้สีหลากหลายสี และนิยมปิดทองลงบนรูปและลวดลาย ส่วนใหญ่เป็นภาพเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรือง และความสัมพันธ์กันระหว่างศิลปกรรมกับพระพุทธศาสนา ครับ ต่อมาคืองานจิตรกรรมสมัยรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน งานจิตรกรรมได้มีการวิวัฒนาการอย่างเห็นได้ชัด นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ด มีการเขียนภาพเล่าเรื่องรามเกียรติ์บนผนังพระระเบียงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ขึ้นใหม่แทนของเดิมในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ที่ชำรุด โดยภาพเขียนมีลักษณะเป็นการผสมผสานกลมกลืนกันในรูปแบบจิตรกรรมไทยประเพณี ที่ให้ระยะใกล้ไกล แสดงความตื้นลึก มีวรรณะสีที่คล้ายคลึงกัน เรามาดูในเรื่องของความแตกต่างของงานประติมากรรมในแต่ละยุคสมัยกันบ้างนะครับ ประติมากรรมไทยนั้นมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาโดยตรง รองลงมาคือกษัตริย์และมีบุคคลสำคัญบ้าง ในยุคหลังส่วนมากก็ยังเป็นรูปพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นที่เคารพบูชา ความแตกต่างของงานประติมากรรมในแต่ละยุคสมัยแบ่งได้ออกเป็นสี่ช่วง งานประติมากรรมสมัยเชียงแสน งานประติมากรรมสมัยสุโขทัย งานประติมากรรมสมัยอยุธยา และงานประติมากรรมสมัยรัตนโกสินทร์ เรามาดูตัวอย่างงานประติมากรรมสมัยเชียงแสนกันก่อนนะครับ งานประติมากรรมสมัยเชียงแสน นิยมถ่ายทอดรูปแบบทางประติมากรรมเป็นพระพุทธรูปในลัทธิลังกาวงศ์นิกายเถรวาท นิยมสร้างปางมารวิชัยขัดสมาธิเห็นพระบาททั้งสองข้าง โดยมีฐานเป็นลักษณะดอกบัวคว่ำบัวหงายสลับกัน ต่อมาคืองานประติมากรรมสมัยสุโขทัย นิยมถ่ายทอดรูปแบบทางประติมากรรมเป็นพระพุทธรูป ซึ่งจัดเป็นรูปแบบที่สวยงามที่สุดในบรรดาศิลปกรรมไทยแบบต่างๆ มีความงดงามอ่อนช้อยคล้ายสุภาพสตรี ลักษณะโดยรวมของพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนั้นเปี่ยมล้นด้วยความเมตตากรุณา งานประติมากรรมสมัยอยุธยา นิยมสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่อง คือพระพุทธรูปที่สวมมงกุฎและตกแต่งด้วยเครื่องประดับแบบกษัตริย์ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะแบบของอยุธยาอย่างแท้จริง ต่อมางานประติมากรรมสมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยนี้นอกจากการสร้างพระพุทธรูปแล้วยังนิยมสร้างเป็นอนุสาวรีย์ต่างๆ รวมถึงอนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์และบุคคลสำคัญ สำหรับครั้งนี้ มังเสือขอลาไปก่อนนะครับ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนในหน้าที่ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเอ็ด กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าในเรื่องของความแตกต่างของงานสถาปัตยกรรมไทยในแต่ละยุคสมัย สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ